ดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องทรัพยากรธรรมชาติจะมาเล่าให้น้องๆฟัง อยากรู้กันหรือยัง ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ทรัพยากรธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้องๆรู้หรือเปล่าครับ ว่าทรัพยากรธรรมชาตินั้นแบ่งเป็นกี่ประเภท ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ ประเภทที่1คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดหรือไม่สูญหายไปจากโลก เพราะธรรมชาติได้สร้างวงจรหมุนเวียนให้มีใช้ได้ตลอดเวลา ต่อไปเรามาดูตัวอย่างทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไปกันนะครับ เช่น แสงแดด ลม น้ำ ชั้นบรรยากาศ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ และรวมถึงความงามของธรรมชาติ น้องๆครับ ถ้าหากมนุษย์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติจนเสื่อมโทรมเน่าเสียเกิดมลพิษ ธรรมชาติเหล่านั้นก็ย้อนกลับมาเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ได้นะ น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูประเภทที่2กันต่อเลยนะครับ ประเภทที่2คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดแต่สร้างทดแทนได้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดแต่สามารถสร้างทดแทนได้กันนะครับ เช่น ป่าไม้ ทุ่งหญ้า ดิน และแหล่งน้ำ น้องๆครับ การสร้างธรรมชาติทดแทนต้องใช้เวลายาวนาน หากมนุษย์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติเกินกว่าที่ธรรมชาติจะสร้างทดแทนได้ ความแห้งแล้ง ความขาดแคลนย่อมเกิดขึ้น ทำให้มนุษย์มีความเดือดร้อนได้นะครับ น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูประเภทที่3กันต่อเลยนะครับ ประเภทที่3คือ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปไม่มีการสร้างขึ้นมาทดแทนได้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปไม่มีการสร้างขึ้นมาทดแทนได้กันนะครับ เช่น แร่ธาตุ น้ำมัน และสภาพแวดล้อมที่สวยงามตามธรรมชาติ เช่น หินงอก หินย้อย เนินดินที่ถูกลม และเนินดินที่ถูกน้ำกัดกร่อนเป็นรูปร่างต่างๆ น้องๆครับ ถ้าน้องๆคนใดอยากบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้ น้องๆสามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ น้องๆครับ ต่อไปเรามาดูความรู้เพิ่มเติมจากเนื้อหาในบทเรียนกับกิจกรรมช่วงนี้ชี้แนะกันนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หินงอกคือ หินที่งอกจากพื้น หินย้อยคือ หินที่ย้อยลงมาจากด้านบน เกิดมากโดยเฉพาะภูเขาหินปูน ฝนที่ตกลงมามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งละลายในน้ำฝนกลายเป็นกรดคาร์บอนิกไหลไปตามก้อนหินและทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตที่มีอยู่ในหินปูนเกิดเป็นสารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตซึ่งไหลไปตามพื้นผนังถ้ำเมื่อน้ำระเหยหมดก็เหลือตะกอนสะสมเป็นหินงอกหินย้อยจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกแบบช้าๆ ต่อไปคือเนินดินที่เกิดจากการกัดเซาะของลมและน้ำ เกิดจากหินที่ยังแข็งตัวไม่เต็มที่ประกอบด้วยชั้นดินทรายชั้นหินทรายสลับกันเป็นชั้นๆแต่ละชั้นมีความต้านทานต่อการผุพังไม่เท่ากันเมื่อถูกน้ำฝนชะซึมสู่ชั้นหินที่มีความต้านทานต่อการผุพังน้อยกว่าก็จะถูกกร่อนโดยง่ายเหลือชั้นที่มีความต้านทานต่อการผุพังมากกว่าทำหน้าที่เสมือนแผ่นเกราะวางอยู่ข้างบนทำให้น้ำไม่สามารถชะกร่อนต่อไปได้ง่ายส่วนที่เหลือให้เห็นอยู่โดยการเกิดลักษณะนี้จึงมีรูปร่างเป็นหย่อมแตกต่างกัน น้องๆครับเมื่อน้องๆได้รับความรู้จากกิจกรรมช่วงนี้ชี้แนะกันแล้วก่อนจากกันพี่มีกิจกรรมส่งท้ายมาให้น้องๆได้ลองทำเพื่อเป็นการทบทวนกันด้วยนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องทรัพยากรธรรมชาติคืออะไร ตัวอย่างคำตอบหากมนุษย์ใช้ทรัพยากรธรรมชาติจนเสื่อมโทรมเน่าเสียเกิดมลพิษธรรมชาติเหล่านั้นก็ย้อนกลับมาเป็นอันตรายต่อชีวิตมนุษย์ได้ น้องๆครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติกันไปพอสมควรเลยนะครับ น้องๆต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่คู่โลกต่อไปด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับพี่ได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ